โอ้พี่น้อง คนเราอายุหลายขึ้นเนี่ยบ่คือวัยรุ่นนี่ เฮ็ดหยังก็เมื่อยเนาะ เฮ็ดหยังก็เมื่อยเนาะ ทำงานนิดๆหน่อยๆก็ รู้สึกว่า มันเมื่อยแล้วมันเมื่อยเร็ว ไม่คือช่วงที่ เราอายุ เป็นวัยหนุ่มเนาะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สามสิบ พี่น้องเอ้ย ช่วงนั้นเฮ็ดหยังก็เมื่อยคราวเดียวก็ หายหายเร็ว แต่ช่วงนี้ครับ เหนื่อยแล้วมันเหนื่อยมันล้ามันล้าแล้ว เพื่อมันจะฟื้นตัวครับ แล้วก็ผมเป็นคนเลือดจางด้วยผมไม่ใช่เป็นคนปกติเหมือนคนอื่นเขา คนอื่นที่เขาเป็นคนปกติ เลือดเขา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยหนึ่งเขาทำงานเขายังต้องถนอมแรง แต่ผมเนี่ยครับเลือดจาง สังเกตดูมือครับมือคนอื่นเขาจะเขาจะแดง มือคนอื่นเขาจะแดง ในขณะที่มือผมนี่ซีดไม่มีสีเลือดเลยแต่ผมก็ ทำงานไม่ได้แพ้คนที่ มือเป็นสีแดง คนอื่นเขาสุขภาพแข็งแรงกว่าผมเยอะแต่เขาก็ยังทำงานถนอมตัว ผมนี่ ก็ถือว่าสู้เลยแหละขนาดสุขภาพไม่แข็งแรงเท่าคนอื่นเขา ก็ยังสู้พี่น้อง ทำงานไม่เคยแพ้คนที่สุขภาพแข็งแรงกว่า เนาะ คนที่สุขภาพแข็งแรงกว่าเขาทำยังไงเราก็ทำได้เหมือนเขาแต่เราอาจจะเหนื่อยกว่าเขาแค่นั้นเอง เนาะ คนอื่นเขาเหนื่อยนิดหน่อยเขาก็หายเร็วเพราะว่าเขาสุขภาพแข็งแรงเลือดดี แต่ผมนี่เลือดจางครับ เวลามันเหนื่อยแล้วมันมันมันนานฟื้นตัว เพราะว่า เลือดมันน้อยมันหล่อเลี้ยงร่างกายได้ไม่เต็มที่มันเลยเหนื่อย ส่วนคนอื่นที่สุขภาพเขาดีเลือดลมเขาดีเขาทำงาน เขาก็ไม่เป็นไรสุขภาพเขาแข็งแรง ผมเองก็ต้องถนอมเองต้องถนอมตัวเอง เพราะว่าเฮ็ดแรงแล้วก็ ลุกขึ้นก็สิหน้ามืดตั่วมันเราสุขภาพบ่แข็งแรงแต่ก็ สู้ อย่าสิท้อแท้การงานที่เฮ็ดอยู่ หากว่าเมื่อยแรงล้าแรงนั้นก็บ่มี แกงปลาซิวไปหามากินเด้อแกงปลาซิวหมกกุ้งหมกฮวกหามากินเด้อมันสิได้แซ่บๆเฮ็ดงานก่อนเด้อบัดนี้ อันนี้ก็สิเอา ถุงปูนถุงทรายมาไว้นี่ครับมาไว้นี่มาไว้ทางหลังผม แล้วก็สิเอาดินไปกลบนั่นให้มันเต็มลง ตรงนี้มันแตกไม่ค่อยวางมันรั่วมันแตกแล้ว นี่ นี่มันแตกแล้ว เห็นผมหรือเปล่าครับทำไมคุณไม่ตามผม ผมอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยผมอยู่ฝั่งนี้ ตั้งไกลเกินไปเขามองไม่เห็น มองเห็นหน้าผมว่าทำงานผิดพลาดอยู่เรื่อยเลย นี่นี่มาผมนี่ เฮ็ดงานผู้เดียว <laughs> เฮ็ดงานผู้เดียวพี่น้องเอ้ยต้องค่อยๆเฮ็ดเนาะ ค่อยๆไปตั่วบ่แม่นหนุ่มผู้หนุ่มแล้ว ร่างกายก็ มันบ่แม่นหนุ่มๆแล้ว เฮ็ดหยังหน่อยหนึ่งก็หอบแฮกๆๆปานควายฝึกนาใหม่ ก็ ค่อยๆเฮ็ดเอา มามาตามมาตามมา พอก่อน คลิปนี้ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน ร้อน กล้องก็ร้อน คนก็ร้อน เหนื่อย นี่นะครับ บริเวณนี้นะ บริเวณนี้ครับที่จะเอาดินมาเทให้มันเป็นแบบนี้แล้วเป็นแบบนี้ เทให้มันเต็ม โดยจะกวาดหยักใยออกก่อน กวาดหยักเยื่อออกก่อน ว่ามันเป็นปุ๋ยขี้วัว มันเป็นปุ๋ยขี้วัวที่ยังพอจะได้กวาดไปไว้ตรงนู้นใส่ต้นไม้นู่น มันไปใส่ต้นไม้นู่น เพราะว่าตรงนู้นกวาดไปไม่ได้แล้วมันขวาง ตรงนี้มันขวางนะ กวาดไปนู่นเลย ไปใส่ไว้นู่น ไม่ต้องเสียดายมากเนาะ ทิ้งไปมั่งก็ดีให้มันไปตามดิน เดี๋ยวฝนตกมามันก็น้ำชะล้างไปใส่ต้นไม้คือเก่า เฮ้ย เศร้ากันเด้อ สิบนาทีละ ค่อยๆไป เราสุขภาพไม่แข็งแรงเหมือนคนอื่นเขา สู้ได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วล่ะ เก่งแล้วล่ะ โอเค โอเค พักก่อนเดี๋ยวค่อยไปขุดดินมา ใส่มันเลยพี่น้อง อ่า เอ๊ะ มันไม่อยู่นิ่ง ปิดก่อน